ฮะ
เก็บเป้าได้
มาเอาอย่างก่อน
ผักบุ้ง
โอ้
พอมือจะสิไปปล่อยเขาเต่า
เอาสิเลี้ยงเต่าซั่นติเดี๋ยวนี้
มือจะสิไปปล่อย
โอ้ย
ผักบุ้งอยู่ไสอ่ะ
จักแล้วล่ะบัดนี้
โอ้ย
โอ้ย ยังก็ว่าหันเต่าเข้าบ้านติเพิ่นไลฟ์สด
แม่น
โอ้ย วันนี้ก็เลยสิเลี้ยงเต่าพะนะ
หาผักบุ้ง
โอ้ย
ก็ว่าอะไร
เบิ่งแม่บ้าน โอ้ย เบิ่งครับ หาผักบุ้งพะนะ ครับ
เอามาลงสาเนี่ย
โอ้ย แต่ว่าทันได้ลงสาก็สิเปียกจนฝนก็ตก เอ้ยจั่งใดน้อ เบิ่งครับภารกิจหาผักบุ้งให้เต่าเต่าผู้ใดก่อนเต่าบอสโจติ
แม่น
มันบ่แม่นผักบุ้งเด้นี่
มาหันอีหวานกับตัวฉัน
โอ้
อยู่ป่าเดินหน้าบ้านนั่นนั่นเด้ผักบุ้งพะนะ
ใส่อยู่ไสผักบุ้งเจ้า
อุ้ยไฟกับบ่มี
โอ้ย
ว่าอยู่หม่องตาแหลมอยู่พอแหลมอยู่
บ่แม่นฝั่งนี้มั้งอีกฝั่งหนึ่งมั้ง โอ้ยเบิ่ง โอ้ยเบิ่งแม่บ้าน หาผักบุ้งพะนะ
นี่ก็ปล่อยแล้วคือบ่ได้กินเลย
อิหยัง
นี่กะว่ามีแต่ในมัน
อิหยังใน
นี่ผักบุ้ง
ผักบุ้งอันผักบุ้งมีแต่ในพะนะ
โอ้อันเอาไปให้นั่นบ่ อุ้ยมืออื่นผู้เจ้าสิปลูก
โอ้ย ว่าซั่นก็เลี้ยงไว้ซะเพียงข้อยว่า นี่ ข้อยว่าเลี้ยงไว้ซะบอกเพิ่นเลี้ยงไว้ก่อนซะ
ฉันจะเลี้ยงไว้แล้วก็สิใส่ปล่อยใส่งานมันเกิด
อย่าเพิ่งปล่อยเลย อีหลี อย่าเพิ่งปล่อยเลี้ยงไว้ก่อน
อุ้ยฉันว่าเห็นหุงเธอเปิดแฟลชให้ฉันแน่
ข้อยก็บ่เห็นคือกัน เห็นบ่มีนี่ถามหาหรอก เดี๋ยวไปถามเลาก่อน แม่มีอั่นผักบุ้งบ่ครับ นั่นแหล้วเห็นบ่ จั่งใดล่ะบัด
ตัวใหญ่หรือตัวเล็ก
พอดี
ตัวเล็กแบบน่ารักน่ารัก
แหม ได้กินบ่ล่ะบัดนี้ต่อเพิ่นบัดเอ้า เอาบักพริกแทนบ่ได้ติ
เลิกกับว่าไปอีกละ โอ้ยบ่มีดอก
แม่นอิหยังล่ะแม่นหยังล่ะ พ้อไป โอ้ยผักบุ้ง โอ้ยเบิ่ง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 ยศอันนี้ก็ตกสาดอก อย่าไปเด็ดผิดเด้อนั่นยอด
นี่แหม่ผักบุ้งแหม่
บักถั่วยายแหลมเด้อโอ้ย
ผักบุ้ง
ผักบุ้งกับผักบุ้งซั่นเนาะ เอ้ามันพอบ่นั่นส่ำนั่น
พอ
โอ้ย
ผู้เดียวหนึ่ง
อิหยังผู้เดียว
เตา
เอาไปโอ้ย สิเลี้ยงไว้จักมื้อก็ว่า
เลี้ยงไว้พุ่นละฮอดวันเกิดจังสิไปปล่อย
โอ้ยเบิ่งผักบุ้งครับแม่นผักบุ้งรึแม่นหญ้าเบิ่งเบิ่งกันนะ
16 มื้อ
โอ้ผักบุ้งอีหลีตั่วล่ะ
อีก16 มื้อจังสิไปปล่อย
โอ้ โอ้ อิหยัง
ของขวัญวันเกิด
โอ้
เป็นสาวอีกแล้วได้ปีนี้
<laughs> สาวเฒ่า
เขา
เอาปีนี้เป็นสาววันที่24ก็สิเป็นสาวแล้ว
มาคั่วเมียบ้าน
กลับมาแล้วครับ มาเอาซ้ำเนี่ย
ไปเปลี่ยน แมน ก็บอกว่า
ซ้ำเนี่ย
แมนมาเอาผักบุ้งไปให้เต่า
มาเอาผักบุ้งแม่ต่อซ้ำเนี่ย
แมน มีกับ
โอ้
กับข้าว
โอ้ได้อิหยังกินแลง
นี่ยังกับเป็ด ทอดปากเป็ด
เบิดไป
กับแกงจืด
อยากกินเด้
อยากกินกลับไปกินที่หลังพอ
ฝนตกไหม บ่มี โอ้ เอาผักบุ้งไปให้เต่าพะนะ <laughs> ครับผม เดี๋ยวไป อ้าย
เอาหยัง
ไปหาผักบุ้งซอยผมแหน่
เอาผักบุ้งมาเฮ็ดหยัง
ไปให้เต่า
เต่าไหนเต่างอยกินบ่เต่างอยกินผักบุ้งบ่
เต่าเพิ่นนั่นเข้าบ้านบอส
ฮะ
เต่าที่เข้าบ้านบอสโจ
เต่าเข้าบ้านบอส
แม่น
เอา เต่าคือมาเข้าคือคนบ่ได้เข้าบ่คือคนบ่ได้อยู่ในบ้าน
บอส เพิ่นกินนั่งกินข้าวอยู่
เอาเพิ่นนั่งกินข้าวอยู่
แม่น
แต่เต่าเข้าบ้าน
แม่น
เอามาเดือดร้อนอิหยังคนบ่ได้อยู่บ้านบัดนี้
เพิ่นให้ว่าเอาผักบุ้งไปให้เต่าก่อนเพิ่นสิเลี้ยงไว้มื้อคืนหนึ่ง
อ๋อเพิ่นสิเลี้ยงคืนหนึ่ง
แม่นเพิ่นเลยหาเก็บผักบุ้งว่าหั้นนี่
ผักบุ้งสิไปหาไสล่ะบัดนี้
มีแต่เมล็ดพะนะ
โอ้ย
มันสิเกิดทันบ่ล่ะ
ผักในตู้เย็นเฮือนเพิ่นบ่มีบ่
ต้องกินผักบุ้งเท่านั้นเพิ่นว่า
ว้ายไผว่าเต่ากินผักบุ้ง
บอสโจแหล้ว เพิ่นให้มาหาผักบุ้งว่าหั้นนี่กับแม่บ้านว่าหั้นนี่
โอ
ให้มันต้กสาเลย
เล่
สรุปแล้วเต่ากินผักบุ้ง
เต่าอ่ะถ้าเต่าสี่ขาน่ะกินผักบุ้งเชื่ออยู่แต่ถ้าเต่าเป็นคนนี่กินเงิน
ฮะ เต่าคน
คนซื้อเต่าน่ะคนซื้อเต่าน่ะกินเงินเป็นกินเงิน
ผู้ใดซื้อเต่า
เอ้าคนเยอะแยะไปเขาซื้อเต่าก็มีพี่เต่าพี่เต่าอย่างเงี้ย
เจ้าซื้อเต่าบ่
บ่
เจ้าซื้อหยังซั้น
โอ้โห
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว ทายแบบบ่ให้ตั้งใจตั้งอกตั้งใจเลย
บ่ อันก็เห็นว่าแม่บ้านเพิ่นมาเก็บผักบุ้งก็เลยย่างไปเบิ่งซั้นเดะว่าหั้น
บ่
แม่นผัก ได้ผัก
มีบ่ล่ะ
นิดเดียว เพราะว่าเต่าอยู่คืนเดียวก็เลยอั่นเอาไปให้นิดเดียว
โอ้ยก็ อยู่คืนเดียวบ่โอ้ยคือบอกอยู่หลายๆคืนแน่เพื่อได้ขอเลข
แม่น เพิ่นว่าสิไปปล่อยแล้วพะนะ
โอ้ยแย่อยู่
เอาแป้งทาแล้วบ่มีเลขออกก็เลยสิไปปล่อย
โอ้ยนอนอคือดีแท้ล่ะ
จัก
โอ้ได้เลขตัวใดบอกได้เด้อ
44ว่าซั่น
44
แม่น
อีหยัง44
เลขข้อย
โอ้ยเนาะว่าแต่เลขเต่าบ่แม่นบ่
บ่ครับ
บาดพี่น้องครับ FC สายซูมเด้อครับเด้อผมว่าแล้ว
เอา
มายางหายางบักโดดยางหาผักบุ้งครับผมบอกได้เลยว่าผักบุ้งบ่ได้ไอ้ผักบุ้งน่ะมันมีแต่เต่าอ่ะมันบ่ได้กินผักบุ้งตลอดไปดอกครับ
มันกินอิหยังซั่น
เต่ามันกินเงิน
เอ้าเพิ่นคือว่าเต่ากินผักบุ้งซั่นบอสโจคือว่าจั่งซั้น
โอ้ยบอลเราเคยเห็นหรือเปล่าผักบุ้ง
เอาเพิ่นว่า
เต่าบ่ได้กินแค่ผักบุ้งอย่างเดียวได้ครับ
บ่ที่แรกเพิ่นว่าสิเอามาปล่อยลงสระนี่แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นย้านเต่ามันไปกัดปลาพะนะ
เป็นหยัง โอ้ยบ่ปานเต่าสิกัดปาด
เอ้าเพิ่นเว้าอยู่ในไลฟ์สดเมื่อกี้นี่
ไหว เอาแม่นบ่ปา
แม่นเพิ่นว่า
ด
ผมบ่กล้าลงปล่อยลงเดี๋ยวมันสิไปกัดปลาพ่อใหญ่สงกรานต์พะนะ
แล้ว
เอ้าโอ้ยบัดนี้ก็เลยได้มาเก็บผักบุ้งให้มันกินเด้บัดนี้ โอ้ยเนาะ เอ้า ฝนก็ตก
ฝนก็ตกครับพี่น้องไปใส่บ่ได้ โอ้ยนอน
โอ้
เอาละครับพี่น้องสายซุ่มนะครับพี่น้อง FC สายซุ่มเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวจะพาสายซุ่มไปหาผักบุ้งก่อนละกันครับผมพี่น้อง
ครับ ครับ
ครับ เอาได้บ่ได้เขาจังว่ากัน
เนาะ อีกผู้หนึ่งหายไปไสบัด
อาจารย์แม็กกี้บ่อยู่ครับ
โอ้
อาจารย์แม็กกี้ไปหาผู้สาว
หือ ห่วยถ้าเดี๋ยวเพิ่นเข้ามาฟังเพิ่นสิบ่ว่าเฮาติ
บ่แม่นครับอาจารย์แม็กกี้ไปร้อยเอ็ดครับผม ครับไปเฮ็ดหยังก็บ่รู้ครับผม
เอา
เอาละครับ
ครับผม
สำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับผมฮะอย่าลืมกันแล้วกันครับผมชมแล้วม่วนแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด
ครับ
Subscribe นะครับให้กับช่องสายซูม Official ด้วยกันแล้วกันครับผม
แล้วก็ช่อง
คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official
แล้วก็ช่อง
แม็กกี้ฟรีสไตล์
แล้วก็ช่อง
ยายแหลมลำเพลิน Official
แล้วก็ช่อง
ยายจื้นลำเพลิน Official
แล้วก็ช่อง
พ่อเธอมันเยอะเกินไปแล้ว
ปะ ไปเก็บผักบุ้ง
ไปครับพี่น้องไปหาเก็บผักบุ้งบอกเลยว่าผักบุ้งนะมันเต่ามันบ่กินเต่าบ่กินผักบุ้ง
ครับผม
เต่ากินเงินเสื้อโหลดลองเอาเงินไปให้ดูว่ามากัดขาดนะกินเต่านะ
โอ้ ครับเอา